สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับทางด้านของ NBA เนี่ยก็ได้มีการประกาศรางวัลเพิ่มอีกสองรางวัลนะครับรางวัลแรกนะครับก็เป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตัวแคนดิเดตที่เบียดที่สุดก็คือวิกเตอร์เวมบานยาม่าแล้วก็ทางด้านของรูดี้โกแบร์เซนเตอร์ของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับแต่สุดท้ายครับทางด้านของรูดี้โกแบร์ครับก็ได้รางวัลนี้ไปครองนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการลงคะแนนนะครับโดย NBA นะครับจะมีคะแนนการการป้องกันยอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่ไม่ว่าจะ steal block shot แล้วก็ในรวมถึงในการสร้าง play ต่างๆบีบ play ต่างๆพวกนี้สุดท้ายครับทางด้านของโกแบร์ก็ได้รางวัลนี้ไปครองซึ่งโกแบร์ก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยคือค่อนข้างภูมิใจมากนะครับที่ได้รางวัลนี้ไปครองอีกหนึ่งสมัยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นครั้งที่สี่ในอาชีพของเขาแล้วนะครับที่ได้รางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมไปครองนะครับนอกจากนั้นครับโกแบร์บอกว่าเขาจะไม่มีทางได้รางวัลนี้เด็ดขาดครับถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่คอย support ที่ดีมากนะครับซึ่งเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยก็ support ในด้านต่างๆที่เขาบอกว่าตั้งแต่สร้างแผนป้องกันตั้งแต่การคอยช่วยเหลือต่างๆในเกมรับทำให้ตัวของเขาเนี่ยดีวันดีคืนนะครับแล้วเขาบอกว่าแน่นอนว่าเขาก็จะอยากได้รางวัลนี้ต่อไปเป็นสถิติของตัวเองด้วยครับแต่แน่นอนเขาว่ามันก็มีประเด็นอีกประเด็นที่ดราม่ามากๆนะครับก็คือว่าแล้วทางด้านของวิกเตอร์เวมบานยาม่าเนี่ยควรจะได้รางวัลนี้ไปครองด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสถิติการบล็อกเนี่ยดูดีกว่ารูดี้โกแบร์แล้วก็ defensive rating เนี่ยถือว่าดีกว่ารูดี้โกแบร์ด้วยซ้ำนะครับซึ่งแฟนๆหลายคนนะครับก็บอกว่าจริงๆเวมบี้ก็ควรจะได้รางวัลนี้ไปเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็เป็นดราม่าในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลต่างๆนะครับแต่เวมบี้เขาก็ไม่ได้ออกมาตอบอะไรครับเขาเคยพูดแค่ประโยคนึงบอกว่ารางวัลนี้ปีนี้รูดี้โกแบร์อาจจะได้ไปก็จริงนะครับแต่ปีต่อๆไปนะครับตัวเขาจะได้ไปครองอย่างติดต่อเนื่องแน่นอนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการพูดของวิกเตอร์เวมบันยาม่านะครับกับอีกรางวัลหนึ่งนะครับที่ NBA ได้มีการประกาศนะครับนั่นก็คือ MVP นะครับหรือผู้เล่นยอดเยี่ยมของฤดูกาลนะครับซึ่ง MVP นะครับแคนดิเดตที่เบียดกับทางด้านของนิโคลาโยกิชก็จะมีนะครับเชกิลเจตอเล็กซานเดอร์แล้วก็ลูก้าดอนซิชนะครับสุดท้ายครับนิโคลาโยกิชนะครับเซนเตอร์จากเดนเวอร์นักเก็ตก็ได้รางวัลนี้ไปครองนะครับเป็น MVP อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งทำให้ในสี่ปีหลังสุดเนี่ยนิโคลาโยกิชเนี่ยได้รางวัลนี้ไปครองถึงสามครั้งแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับด้วยคะแนนเนี่ยถือว่าเป็นค่อนข้างเอกฉันท์นะครับเพราะว่าโยกิชสถิติส่วนตัวนี้ก็เกินยี่สิบแต้มสิบ rebound เก้า assist นะครับแถมยังพาเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเป็นทีมหัวแถวของสายตะวันตกด้วยแหละครับแน่นอนว่าหลายต่อหลายคนก็บอกว่ามันเหมาะสมแล้วนะครับแต่สิ่งที่ทำให้หลายคนอึ้งไปกันนั้นก็คือว่าในประมาณสามปีหลังสุดเนี่ยผู้เล่นจากต่างประเทศเนี่ยเป็นแคนดิเดต MVP หมดเลยครับไม่มีผู้เล่นจากอเมริกาที่เป็น real แท้ๆจริงๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคของผู้เล่นต่างชาติจริงๆเลยแหละครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
fifteen, thirteen Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.